เอาละครับ Over Top Up กับ FC 24 ภาคใหม่ของพวกเรานะครับ อย่าลืมนะครับ มีผู้ติดตามมากมายจดบริษัทชัดเจนแถมยังมีรีวิวอีกเต็มๆนะครับ พิมพ์ใน Google ได้เลยว่า Over Top Up ช่องทางติดต่อมากมายบนหน้าจออย่าลืมทักไปหาได้เลยนะครับ Over Top Up ครับ และ fifacoin.com กับภาค FIFA ภาคใหม่ที่รออยู่ ea Sport FC 24 ลดสูงสุดถึง 20% มาแล้วนะครับ search Google พิมพ์ fifacoin.com เข้าไปและกด Pop Up มีของ pre-order ลดราคามากมายให้ท่านเลือกสรรนะครับ และอย่าลืมครับกรอกโค้ด ZEALX เหมือนเดิมลด 5% ครับ fifacoin.com ครับผม เอาละครับก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับเพราะผมกันซีลอดและ FC 24 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะ อัปเดตเยอะหน่อยนะช่วง Team of Season วันอังคารก็อัปเดตเยอะนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้น่าจะมี leak ของบุนเดสมาครบๆ วันนี้ยังไม่พูดแล้วกันนะครับ วันนี้มีแอรอนฟันบิดซาก้า flashback มานะ เป็นช่วงที่เขาติด Team of Season ในปี 2000 ฟีฟ่า21 นะครับ แล้วก็บนหน้าจอเนี่ยมันมี EVO การ์ด Team of Season ตัวน้ำจิ้มด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นวัตกิน ไม่ว่าจะเป็นอาวาเลสแม็กอลิสเตอร์ใครที่ทำเอาไว้แล้วอยากจะจัดเนี่ยก็ไปจัดกันได้นะครับ เพราะว่ามันก็เพิ่ม status ขึ้น1นะ บางคนเอาไปเล่นนะก็อาจจะชอบเข้ามือก็เอาบีโวได้ แต่ผมคิดว่าเอาอาวาเลสน่าจะคุ้มสุดเพราะมันแพงใช่ไหมเอาตัวแพงบีโวมันก็เสริมแกร่งไปได้อีกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ แล้วก็การบวกก็จะบวก all status 1นั่นแหละ แต่มีเลี้ยงอย่างหนึ่งที่บวก 2 ที่เหลือก็บวกอย่างละ 1 นะครับ อ่ะ มาดูวันบิดซาก้านะครับวันบิดซาก้านี่เท้า 4 skill 4 จุดอ่อนเขาคือเท้าแต่ว่าก็ดี work rate เป็น mid high ส่วนสูง 6 ฟุตสามารถเล่นเซนเตอร์ได้แล้วนะครับ work rate ก็ดีนะครับแล้วน้องวุฒินันท์ขอบคุณ Super Chat 69 ด้วยนะครับ ก็มาดูอัปเดตกันนะน้องชายขอบคุณที่สนับสนุนนะครับฟอนบิดซาก้าเนี่ยเล่นแบ็คได้อยู่แล้ว แล้วก็เล่นเซนเตอร์ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ชอบ work rate แบบนี้ เพราะว่ามันจะเติมไปสอดช่วยกลางเชื่อม ช่วยปีกเชื่อมช้า แต่ว่าก็บางคนก็อาจจะชอบเล่นแบ็คที่ไม่ค่อยเติม ก็ถ้าไม่ค่อยเติมก็จะเหมาะนะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ใน work rate นี้ ผมเนี่ยชอบ role ฟันบิดซาก้าที่เอาไปเล่นเซนเตอร์มากกว่านะครับ ด้วยความเร็วขนาดนี้strength ไม่ใช่น้อยนะครับ ใส่สมอเข้าไปเนี่ย โดดเต็ม strength เกือบเต็ม defense เต็ม จะกลายเป็นกองหลังที่ออกบอลได้เลี้ยงบอลได้ทันทีนะครับ แล้ว play style เนี่ยมีทั้งการบล็อกลูกมั่วจ็อกกี้เร็วมี tackle มีเสียบ มี strength มี aerial แล้วก็มี power header เนี่ยมันรู้อยู่แล้วครับว่า EA ใส่มาแบบเนี้ยใส่มาให้เล่นเป็น role เซนเตอร์มากกว่า ถูกไหม เพราะว่าถ้าไม่ใส่พวกนี้มาจะเล่นเซนเตอร์ลำบาก แล้วมันเป็นเซนเตอร์ที่มีวิ่งด้วย ผมคิดว่า เอาง่ายๆแฟนหงส์อ่ะถ้าทำโคนาเต้ไปอ่ะแฟนแมนยูก็คงจะต้องมีหลวมตัวทำวานบิสซาก้ากันเหมือนกันเพราะว่ามันน่าเล่นครับ status อะไรพวกนี้น่าเล่นหมดเลยนะก็ ทำเก็บไว้ไม่เสียหายแต่ 400,000 กว่านะ 470,000 ผมมองว่าถ้าเป็นผมนะผมก็ทำเล่นเซนเตอร์ นะ มีคนเม้นต์มาอีกแล้วว่าเอาไปเล่นเซนเตอร์ได้ไหมก็พูดเพิ่งพูดเสร็จไปว่าเอาไปเล่นเซนเตอร์นะครับแม่ <laughs> ปูมาอย่างนี้มันเล่นเซนเตอร์อยู่แล้วน้องชายนะ แล้ววันนี้ก็ นอกจากวันบิซาก้าก็มีซองมากมายเดี๋ยวพาไปดูนะครับคือมาอย่างเงี้ยเล่นแบ็กอะผมเป็นคนชอบเอาแบ็กเติมไง ถ้าให้ผมเอาไปเล่นแบ็กผมก็จะไม่ชอบนะครับแต่ว่า ด้วยความที่ผมมีเจเรมี่ฟิมปงเยียนะ มันผมไม่ทำอยู่แล้วแต่ว่าแฟนแมนยูเนี่ยคุณก็ควรจะพิจารณาดูดีๆเพราะว่า ก็ฟานบิซาก้าพลังดูดีทีเดียวอะดูดีทีเดียว เท้าก็อัพมาแล้วอะไรก็อัพมาแล้วผมว่า มันปูมาขนาดนี้ยิ่งบางคนถ้าเล่นหลัง3นี่โคตรเหมาะ ถ้าคุณเล่นเซนเตอร์3ตัวเนี่ยเยี่ยมไปเลย ถ้าแผนคุณถนัดเล่นหลัง3เนี่ย เยี่ยมไปเลยครับเหมาะสเปคเลยเป็นหลังตัวถ่างอะตัวขวาครับ นะก็ ดูดีดูดีครับทำได้ไม่มีผิดแล้ววันนี้มีซอง Team of the Season Live ผสมกับ Team of the Season Moment ทั้ง Premier League ทั้ง Premier League หญิงทั้ง ลีกรองด้วยนะครับใครที่จะจัดก็สามารถจัดได้นะซองนี้ แต่มันยังไม่ใช่ซองที่ผมอยากจะทำนะ คือผมเนี่ยจะยังไม่ทำนะครับผมจะไปทำซองที่น่าจะมาพรุ่งนี้ก็คือเป็นพรีเมียร์ลีกการันตีเลยนะครับผมเนี่ยอยากได้แค่เพียงเออร์ลินเบลฮาแลนด์ตอนเนี้ยอยากได้คนเดียวเลย นะผมไม่ได้หวังตัวอื่นนะครับแล้วก็ Daily Login อย่าลืม Login นะครับ ไม่ได้หวังตัวอื่นแล้วอ่ะเพราะว่า คือผมโอเคแล้วครับกับทีมของผมผมอยากเล่นกองหน้าตัวใหญ่แค่นั้นเลยนะครับแค่นั้นจริงๆนะไม่ได้อยากหวังอะไรแล้วนะครับ อยากจะได้พี่ฮาแลนด์คนเดียวนะตอนนี้ อันนี้ก็คือทำได้นะมันจะได้ทุก Team of the Season เลยนะครับ แล้วก็ ซองอัปเกรดเนี่ยน่าสนใจนอกจาก 85 Player Pick ที่ทำได้วันละ 3 วันแล้วอาจจะดองอันนี้ก็ได้แต่ถ้าผมไม่แนะนำให้ดองเพราะว่า มันต้องผ่านบุนเดสกว่าทุกคนจะได้เปิดแพ็คตึงๆที่มันจะเป็นลีกที่ดีอีกทีนึงอ่ะก็เป็นลาลิก้าใช่ไหมที่ชายหญิงมันโหดทั้งคู่นะครับ84คูณ7เนี่ยทำดองได้แต่อันเนี้ย เดี๋ยวเปิดซะหน่อยนะครับเดี๋ยวทำเปิดในไลฟ์นะครับ แล้วก็มันน่าสนใจตรงที่ว่ามันมีหลุมนรกมาเพิ่มครับ คือพรีเมียร์ลีกอัปเกรดเป็นชายหญิงล้วนๆ4 rare นะ คุณจะเปิดได้แค่เพียงพรีเมียร์ลีกเท่านั้นแล้วก็ลุ้นมาเอาจาก4 rare โดย เอานักเตะ 11 rare ไปแลก ปกตินักเตะ rare พวกนี้มันราคาแค่ 700,000 750 800 11 ใบตกซองหนึ่งก็ประมาณ 8-9 พันนะ8-9 พันเต็มที่ก็หมื่น แต่ถ้าหาก quest นี้มาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าราคาจะขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ เอาง่ายๆเลยซองละหมื่นนะตีไปก่อน นะครับ แล้วก็ถ้าคนมันเปิดหากันเรื่อยๆเนี่ยมีเวลาทำแค่ 2 วันเนี่ยมันก็จะขึ้นสูงหน่อยนะครับ สมัยก่อนเคยขึ้นไปได้ถึง 20,000 เลย แบบตัวหนึ่ง rare ขึ้นไป 2,000 แต่ไม่น่าจะถึงขนาดนั้น ก็บางคนเซียนนะอารมณ์ไม่จบอ่ะก็อยากจะหาต่อก็ไปซื้อตัว rare มานะ11 ตัวแล้วก็มาหยอดอันนี้หยอดอันนี้แล้วเปิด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 หาไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็น loop นรกอ่ะ loop นรกก็แปลว่ามันก็คือนรกครับ มันมีโอกาสได้แล้วมันก็มีโอกาสไม่ได้นะครับ คือผมก็คงจะ แนะนำอะไรลำบากอะนะ อันนี้ double เป็น 77 บวกก็ทำได้นะครับ แต่มัน2 rare นะ อันนี้2 rare ดูดีๆนะครับ อันนี้ใช้ rare แค่ 3 ผมคิดว่าอันนี้ rate ดีกว่ามัน4 rare นะครับ ไปลองดูนี่ player pick ก็ดีดีหมดเลยนะครับ มันมาให้ทุกคนเลือกอะว่าทุกคนอยากจะเอาอะไร ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะทำ84 ตุน 85 เปิดเล่น แล้วก็อันเนี้ยผมยังไม่ทำอะผมรอพรีเมียร์ลีกการันตี ผมว่าน่าจะมาพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปซ้อม Idol League แล้วเดี๋ยวผมกลับมา stream เปิด ผมคิดว่าน่าจะมานะครับ แล้วก็ ซอง โปรโมชั่นเนี่ย สำหรับพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็มาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆ ผมไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรมาไหมนะวันนี้ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย เมื่อวันก่อนเนี่ยแพ็คมันมาแพงมาเรื่อยๆเลยอะนะ คือ7แพ็คโอ้โห แพ็ค ไอ้นี่มาอีกแล้วนะครับ การันตีพรีเมียร์ลีก2อัน โคตรขายหนักเลยครับ ก็ถ้าใครสายเติมแล้วเซียนไม่ไหวเนี่ยครับ การันตีพรีเมียร์ลีก Team of Season 2แพ็ค นะ ก็ผมเนี่ยมีอยู่ 2,000 FIFA Point จากการ donate ของคนดูคราวก่อนนะ ถ้ามีคนดู donate มาอีกเดี๋ยวผมมาเปิดอัดให้อีกนะ แต่ว่าโห EA ขายหนักมากเลยนะ ก็ถ้าใครแบบ สายเติมอ่ะ ก็แพ็คนี่แหละ พรีเมียร์ลีกมัน ล้วนๆอ่ะ แต่ว่า นะครับ ผม ไม่สามารถการันตีอะไรได้เลยพรีเมียร์ลีกมันจะไปออกอลิซงออกวัตกิน ออกไอ นะ แต่คืออยากได้ฮาแลนด์มากๆนะก็ ลองไปลุ้นกันเอาใครดวงดีอะนะแต่ไอซองเนี่ยมัน 4,000 FIFA Point นะแต่ว่ามันขายได้มันขายได้ก็ ไปเลือกกันเอานะครับผมเปิดไป2แพ็คละเยี่ยวเหนียวจัดๆเลยครับ แบบ เดี๋ยวขอไปทำซองแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปทำซอง 85 Player Pick เปิดเล่นนะครับเดี๋ยวผมเปิดในคลิปสั้นนี้ให้ดูซะหน่อยก็แล้วกันนะครับจะได้เดี๋ยวจะหาว่าเปิดให้ดูแต่คนดูในไลฟ์นะแต่ว่าคือผมมาดึกไงแล้วคนดูในไลฟ์เขารอดูผมก็เลยชอบไปเปิดคุยเล่นในไลฟ์นะอ่ะ ถามว่าผมจะทำอะไรผมก็คงจะทำ85นี่แหละนะครับเพราะว่ามันก็ดองไม่ได้ถูกไหม85มันดองไม่ได้ ก็ใช้แค่ rate 84เอง นะใช้น้อยกว่าเดิมอีก ผมก็มี84เยอะอะก็ว่ากันตามตรงผมก็ใช้บริการซะหน่อยนะครับมันจะใช้84 9ใบนะแล้วก็83 2ใบนะครับถ้าใครที่ไม่รู้นะว่าเอ้ยอันนี้ทำยังไงนะครับ คือจริงๆแล้วผมมีซองเยอะนะผมยังไม่ได้เปิดเลยรางวัล FUT Champion ผมก็ยังไม่ได้เปิดนะครับผมเปิดแค่การ์ดแดงไปเมื่อคืน ก็เดี๋ยวอาจจะเปิดวันนี้แหละนะเพราะว่ามัน เนี่ยดูดิ84ผมเยอะครับ แต่83ผมเนี่ยอาจจะต้องเป็นตัวขายได้นะครับ คือผมยังไม่ได้เปิดเพราะว่าตอนแรกจะกะคุยกับคนดูว่าเดี๋ยวเราไปลาลิก้ากันไหมเนี่ยผมมีแลล้วนเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไปหยอด อะไรเล่นซะหน่อยดีกว่านะไปหยอดพรีเมียร์ลีก แลล้วนสักหน่อยเผื่อแบบสนุกสนุกในไลฟ์แล้วเกิดฟลุกได้อะไรมานะครับตอนนี้ผมอยากได้ฮาแลนด์อย่างเดียวเพราะว่า ปกติภาคก่อนๆจะเล่นกองหน้าตัวใหญ่ไม่ได้เลยครับแต่ว่าภาคเนี้ยผมเล่นโซลอดแล้วผมเข้ามือมากๆเป้าหมายผมเลยเป็นฮาแลนด์สุดๆเลยครับนะแต่ก็ยังไม่มีหวังอะนะผมยังไม่ได้ตัวที่ ผมได้ดีแค่ไลท์มาจาก Player Pick แต่ผมยังไม่ได้ ไม่รู้ว่าผมจะได้พวก มีโอกาสได้พวกฮาแลนด์ไหม นะ เนี่ยอะ ผมก็เปิดให้ดูซองหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวผมไปคุยกับคนดูในไลฟ์ดีกว่า มีซองต้องทำเยอะเลยครับ นะมีซองต้องทำเยอะเลย เนี่ย เอารูปฮาแลนด์มาให้ดูอีก คือ กองหน้าตัวใหญ่มีวิ่งเร็วมีหม่งมี power shot วิ่งตามก็ไม่ทันถ้าไปถอยดักโดน power shot ผมคิดว่ามันเป็นกองหน้า end game ที่แบบ ผมอยากได้ที่สุดแล้วในภาคเนี้ย คือ เนี่ย ฮาแลนด์กับฟันไดอ่ะมันเป็นของ rare ครับ ถ้าใครจะเปิดก็ต้องไปเปิดซุยกันตอนนั้นน่ะนะ มา ผมจะมาเปิด Player Pick ให้ดูก็แล้วกันนะครับเซิร์ฟหลุดนะเมื่อกี้ ก็มีมาติเนสซ้ำอ๋อโอเค ทำให้ดู2ซองเลยครับงั้น ทำให้ดู2ซองเลย มา ยังมีคนเม้นถามเรื่อยๆนะว่าแมงมุมไป CB ไหวไหมผมว่ามันเป็นตำแหน่งหลักเลยนะครับ CB อ่ะ วันบิดซาก้า นะ คือทุกคนดูยังไงยังไงมันก็ตำแหน่งหลักครับ วันบิดซาก้าครับ วิมาตินเนลลี่เหรอ คนอื่นเขาหากันให้ควักผมมีนะแต่ว่าผมไม่ได้เอาไปอีโวครับ มันขายไม่ได้ <laughs> นะแฟนอาร์เซนอลหากันให้ควักนะครับเอาไปอีโวกัน นี่ย่อยเผื่อได้ตัวดีย่อยมาตินเนลลี่ตัวแพง นะ ก็แนะนำนะครับว่าเวลาย่อยเนี่ยถ้าเอาชัวร์เนี่ยก็ ย่อยพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับเนี่ยย่อยการ์ดที่เป็นพรีเมียร์ลีกก่อนเพราะว่ามัน เวลาเราเปิดซองช่วงการันตีพรีเมียร์ลีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ซ้ำน้อยนะครับเวลาจะย่อย quest ย่อยอะไรก็ พยายามเลือกพรีเมียร์ลีกแต่เซิร์ฟค้างมากเลยนะเนี่ยผมกดอะไรไม่ค่อยไปเลยครับ ก็พยายามย่อยพรีเมียร์ลีกก่อน มันเป็นเทคนิคนิดหน่อยนะครับ นะมีคอมเมนต์กันมายังมีคอมเมนต์มาอีกนะครับว่าไปเล่นเซนเตอร์ได้ไหมไหวไหม โอ้โห นะผมพูดรอบที่3นะครับวันบิด <laughs> คือมันปูมาขนาดนี้ครับมันจะไม่ให้เล่นเซนเตอร์ไหวได้ยังไงนะ โอ้พี่น้อง คือ มันต้องเล่นได้อยู่แล้วครับ ปูมาขนาดนี้ ยังไงก็เล่นได้ครับ อ่ะ เวลาจะย่อยนะครับก็ย่อยพรีเมียร์ลีกก่อน พยายามย่อยพรีเมียร์ลีกก่อนการ์ด84เนี่ยพยายามย่อยพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับเนี่ยพวกเนี้ย อย่าเพิ่งไปย่อยลีกอื่นเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเปิดพรีเมียร์ลีกเยอะนะครับ เนี่ยก็พยายามเอาลีกพรีเมียร์ลีกเนี่ยลงไปก่อนเวลาจะย่อยก็ดูประมาณนี้ครับ เนี่ย เอาลีกอื่นออกไปก่อน เราย่อยพรีเมียร์ลีกแล้วเดี๋ยวเราเปิด84บวกเปิดอะไรเปิดพรีเมียร์ลีกแล้วล้วนเราก็ จะได้แบบว่า ไม่ซ้ำแล้วก็จะได้ต่อเนื่องนะเปิดแพ็คต่อเนื่องเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู2ซอง85บวก เพราะว่าบิดซาก้ามันอ้าว เลขซองไปไหนไม่เป็นไรครับซองเดียวก็ซองเดียวเพราะทำเสร็จไปซองหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ ได้ดีสุดเป็นสเตเกนนะครับ แสดงว่าซองตะกี้มันบั๊กนะ ก็เดี๋ยวผมไปอ่านเม้นต์ในไลฟ์ก่อนใครอยากจะดูเปิดซองอื่นก็เดี๋ยวมาดูผมในไลฟ์ย้อนหลังแล้วกันสำหรับคนดูคลิปย้อนผมไม่อยากให้คลิปมันยาวมากนะครับก็ไปลองทำกันดูฟันบิดซาก้าผมว่ามันเล่นเซนเตอร์ตำแหน่งหลักอะนะเจอกันคลิปหน้านะครับ